เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าจะเป็นตัวของแบรนด์ไทยเนาะ แบรนด์ไทย ดร.วูดนะคะ มีที่ระบายความร้อนทั้งสองด้านแบบนี้เลย นี่ วิธีการใช้งานง่ายมากๆ แค่เราใส่แบตนะ 48V แบบนี้ แค่เราใส่แบต 48V แบบนี้แล้วได้อุปกรณ์ครบกล่อง ได้อุปกรณ์ครบกล่องเลย นี่ ตัวเครื่องจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ นี่ ได้อุปกรณ์ครบกล่องแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องสักนิดหนึ่ง เราจะให้ดูตัวเครื่องสักนิดหนึ่ง เปิดออกมาจะเป็นกล่องแบบนี้เลย เปิดออกมาจะเป็นกล่องแบบนี้นะ นี่ ด้านใน ในถุงจะมีให้หนึ่งถุงนะคะ จะมีตัวก้านฉีด จะมีตัวก้านฉีดแบบนี้เนาะ เอาไว้ต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวกรองไว้กรองสิ่งสกปรกต่างๆ แล้วก็จะมีข้อต่อนะ ไว้ต่อกับสายยาง แล้วก็จะมีหัว มีหัวให้ 3 หัว ก็คือตัวนี้จะเป็นหัวแรงดันนะ หัวแรงดัน หัวฟุ้งกระจาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวโฟม เราสามารถใช้งานง่ายมากๆเลย คือมีแถมให้ไปถึง 3 หัวแบบนี้ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลย หัวโฟมแค่เราเอาโฟมมากรอกใส่นะ เอาน้ำยาโฟมมาแล้วก็ผสม แล้วก็สามารถต่อกับก้านฉีดตัวนี้ได้เลย แบบนี้ แล้วก็เราจะมีสายชาร์จไปให้นะ รุ่นนี้คือแถมสายชาร์จไปให้ฟรีนะ แถมสายชาร์จไปให้ฟรีแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ตัวแบตนะ ตัวแบตที่อยู่กับเครื่องตัวนี้ก็คือแบตก็คือจะแถมไปให้เหมือนกัน เป็นรุ่น 48V แบบนี้นะ เวลาเราใช้งานนะคะ แค่เสียบแบตง่ายแบบนี้เลย นี่ เวลาถอดก็ดึงงี้ แต่แล้วเวลาใส่ก็แค่ยัดลงไป แบบนี้ อึ๊บ แค่นี้ก็จะเข้าแล้ว ง่ายมากๆเลยนะ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีจริงๆ แล้วก็จะมีสายยางยาว 5 เมตรแถมไปให้ จะมีสายยางยาว 5 เมตรแถมไปให้นะคะ แล้วก็เผื่อใครสงสัยวิธีการประกอบ ประกอบยังไงคะนี่ เดี๋ยวเราประกอบให้ดูกันนะ แล้วบอกเลยว่าตัวนี้นะ ประกอบง่าย ใช้งานง่าย ฉีดน้ำ ล้างรถ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำผักก็คือได้หมดเลย ขั้นแรกนะคะ ให้เราเอา นี่ ก้านฉีดนะ ใส่ ก้านฉีดต่ออย่างนี้ก่อน หมุนไปปกติเลย หมุนแบบนี้ ให้มันแน่นนะ หมุนแบบนี้ให้มันแน่น ถ้าไม่แน่นน้ำรั่วนะ หมุนให้แน่นเลย ถ้าไม่แน่นน้ำรั่วแน่นอน แล้วเราก็เอาสีดำมาปิดตรงนี้ไว้นะคะ แบบนี้ นี่ เราเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม นี่ ตัวนี้คือที่ไว้ใส่หัวนะ เอาไว้ใส่หัวนะ นี่ เดี๋ยวเราลองใส่หัวให้ดู ถ้าเราจะใส่เป็นหัวแรงดัน นี่ ให้เรากดตรงนี้ก่อน กดให้มันลงมาอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ใส่หัวลงไป แบบนี้ แล้วก็ดันให้มันดังกึกนะ เนี่ยมันยังไม่ลง อย่างนี้คือยังไม่ลงนะ ให้มันดังกึกก่อน นี่ ให้มันดังกึกเนี่ย อย่างเงี้ยคือดังกึกแหละ นี่ แล้วน้องก็จะแน่นไม่หลุดเลย แบบนี้คือไม่หลุด ไม่หลุดเลยเห็นไหม น้องแน่นมากๆนะ อันนี้คือเป็นหัวแรงดันนะ ตัวนี้คือเป็นหัวแรงดัน ถ้าหัวโฟมใส่ยังไง หัวโฟมใส่ยังไงมีคอมเมนต์มา นี่ หัวโฟมใส่แบบเดียวกันเลย หัวโฟมใส่แบบเดียวกันเลย บางคนคือใส่ไม่เป็น นำไปต่อกับตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ได้นะ ตัวนี้คือต่อไม่ได้ หรือบางคนนำไปต่อตรงนี้เลยก็คือไม่ได้ เราต้องใส่แบบนี้นะ ทำใส่เหมือนหัวแรงดันเลย ดึงตรงนี้ลงมาแล้วก็ยัดเข้าไป ทำให้ดีนะ นี่ ทำให้มันแน่น ไม่งั้นคือมันไม่ตรง แล้วก็ดันแบบนี้ แค่นี้ก็คือแน่นแล้วไม่หลุด แค่นี้คือแน่นแล้วไม่หลุดเลย แบบนี้นะ คือวิธีการประกอบอะมันง่ายมากๆเลย ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวสายยางนะ ตัวสายยางตัวก๊อก นี่ ทำแบบนี้ เราตัวสีส้มมาก่อนนะ แล้วก็ตัวสายยางเนาะ ให้เราใส่ตัวนี้ไปก่อนนะ แบบนี้ ใส่แบบนี้ แล้วก็นำตัวอีกตัวนึง ใส่แบบนี้ ล็อกให้สนิทนะ นี่ ล็อกให้สนิทแล้วก็นำสายยางต่อกับตัวนี้ไป นำตัวสายยางต่อกับตัวนี้ อาจจะแน่นนิดนึงนะ นี่ แล้วก็เอาตัวสีส้มที่เราใส่เมื่อกี้หมุน หมุนให้มันเข้าด้วยกันแบบนี้ นี่ จับให้มันแน่นเลยนะ แบบนี้ก็คือเสร็จแล้ว ง่ายมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือเรานำไปต่อกับตัวกรองได้เลย เรานำไปต่อกับตัวกรองได้เลยนะ ปลายสายอีกด้านหนึ่ง นี่ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวเราลองถอดก่อน เราลองถอดให้ดูนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่น 599 นะ เหลือ 393 บาท จัดส่งฟรี โปรโมชั่น 599 เหลือ 393 จัดส่งฟรี มีปลายทาง สามารถกดได้เลยค่ะ สามารถกดได้เลยนะ บอกเลยว่าลดวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ได้ทั้งชุด ได้ครบกล่องแบบนี้ บอกเลยเอาอะไรมาไม่คุ้ม เอาอะไรมาไม่คุ้ม แนะนำกดได้เลยนะคะ แนะนำกดได้เลยนะ ถอด เวลาถอดก็ถอดเหมือนเดิม นี่ ถอดหมุนย้อนกลับแบบนี้ ถอดง่ายๆ เราเป็นผู้หญิงเรายังแบบถอดใส่ได้เลย บอกเลยว่าวิธีการใช้งานคือง่ายมากๆ แนะนำกดแบต2ก้อนไปเลยนะ แนะนำกดแบต2ก้อนไปเลย ได้อุปกรณ์ครบทั้งชุดทั้งกล่องสายยางแบบนี้เลย ได้อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้เลย โอ้โห เอาอะไรมาไม่คุ้มนะคะ แนะนำกดแบต2ก้อนสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยค่ะ ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยเนาะ ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะคะ บอกเลยว่ารูปทรงสวยแบบนี้เลย